แล้วก็แหลบพระ115ครับพี่น้อง นำพาแฟนกับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางมาแล้วครับมาแล้วสำหรับแนวทางล่าง10ล่างน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง รูปแบบแนวทางของอีหลาเสียวมารูปแบบไหนครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องกระถาถ่าได้พี่น้องเขาเจ้าถามหาหลายหลายงวดนี้เสียวมารูปแบบไหนลักษณะแนวไหน งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 รูปแบบแนวทาง ของน้องเส้นหมี่ ก่อนจะชมคลิปนี้ครับพี่น้องอย่าลืมเด้อฝากไว้นำเนี่ยฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ ไปพี่น้องว่าลายสียายห่างครับพี่น้อง FC ทุกท่านเข้าไปบอกไปจากกับน้องเส้นหมี่ครับ ที่ทุกท่านมาฮอดจอดถึงแล้วครับอีหละหลังจากหรือว่าคนถามหาหลายหลายพี่น้อง บึ้นว่างมาบกี่มือน้องคนถามหลายหลาย
ถามหาสูตรล่างเนาะ
ล่าง
ช่วงนี้ก็บ่รู้เลขอีหยังดัง
เออ
แต่ว่ามีคนส่งมาให้ว่า หกกำลังดังเด้อเส้นมีสั่นเพิ่นว่า
เออ
เมื่อคืนนี่ล่ะ
เออ
แต่ว่าคือบ่มักแท้บุ
<laughs>
<laughs> คือจังงวดคั่นล่ะแปดดังๆน่ะคือบ่มักแท้บุซะหน่อย
เออ
ก็ยังว่าได้สูตรบ่มีหรอ
ไปตามสูตรเนาะสูตรสวนกระแสของไอ้ดังเลยล่ะ
จังได๋ แม่น ก็มีผู้ถามอยู่ว่ามักโตใดแล้วงวดนี้ก็ยังว่ามักเลข3กับมักเลข4แต่ว่าหาคู่มาจับเอา
เออ
หาคู่จับเอา
มักเลขสามก็เลยสี่
แม่นก็คือจังสูตรที่เขาให้ไปล่ะเป็นสูตรมาบนมาล่างบางงวดก็มาแต่บนบางงวดมาตาราง
เออ เออ
บางงวดมาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เขาบอกไปกันนั่นล่ะมัก3กับ4ล่ะแต่ก็มีความรู้สึกว่าจะมาทั้ง3ทั้ง4งวดนี้ล่ะ
โอกาสกว่าข้อกันหมดหรือแยกกันมา
โอกาสแยกบ่แม่นกอดคอบ่น่ากอดคอว่ามันเป็นเลขออกยาก
อืม กอดข้อกันมาหน่อยสิ
คันมันกอดคอน่ะกันน่ะมันมายาก
เออ
มันสิมาง่ายตั้งแต่พวก90
เออ
19จังซี่
เออ
78จังซี่
เออ
คันมันสิกอดคอกันมาที่มันเป็นเลขพี่น้องกันน่ะเลขใกล้กันเลขติดกันน่ะนั่นล่ะ
เออ อืม
สิมีอยู่แค่นี้ที่มาง่ายๆแต่ว่าซุมนี้มันมาเป็นมายากๆ <laughs> อันนี้กอดคอมันต้องแยก
อืม
มันต้องมาแยกกันคิดว่าได้นี่บ่ได้บอกบ่ได้บอกให้เชื่อเด้
อ่าพิจารณาเอาได้ดิ
เว้าสู่ฟังซื่อๆเดี๋ยวสิว่าบอกบ่ได้บอก
เออ 10ล่างงวดที่ผ่านมาเขาได้ตัวไหนฮะงวดที่ผ่านมา
10 ล่างงวดที่ผ่านมา ตอนเราขึ้นมีหลายคนเด้
อ่า
คอมเมนต์มาว่า คือบ่งามแท้เพิ่นว่า
เออ
เอาบ่งามก็มาเด้อล่ะ
มันไปตามสูตรด้วยล่ะ
<laughs> มันก็มาอยู่ เอออันนี้งวดที่แล้ว
นี่ พี่น้อง FC ทุกท่านงวดที่ผ่านมา
แม่นค่ะปกติสูตร10ล่างของเขานี่จะมีทั้งหมด4ตัวในสูตร
อ่า
เขาก็สิเอิ้นว่าเป็นสูตรเต็ม10ล่างเนาะ
เออ
งวดที่แล้วก็0158
เออ
0158
เข้า09
แม่นเขาก็บอกอยู่ว่าเด่นนี่ตามที่เขาเด่นเขาขีดเครื่องหมายถูกไว้นี่
อืม เออ
เขาให้เด่นไป0กับเด่นไป 5เด่น0กับ5แต่ว่าเขาก็บอกไปอยู่ว่าถ้าท่านใดที่บ่มัก0กับ5เป็นหลัก10กับมึง1กับ 8อันนี้เขาก็บอกแต่ว่าเขาเน้นให้เขาเน้นอยู่ที่
เออ เออ ศูนย์
0กับ
โอ้
5นี่
นี่งวดที่ผ่านมา
อันนี้ ให้เด่น นี่เห็นปะ
แม่นแม่น
ให้เด่นเขาก็บอกเลยว่าให้เด่น ให้เด่นไปอยู่นี่0 อยู่ที่0กับ5หลักสิบเขาให้เด่น เพราะว่าคลังคนเพิ่นก็อยากได้ไปเป็นแนวทาง
สิเป็น
บางคนก็บอกว่าเออแบบงบหน่อย
เออ
มีสุดงบหน่อยบ่สุดงบหน่อยบ่เขาก็เฮ็ดให้
เออ
อันนี้จับคู่งวดที่แล้วนี่เอามาให้ชมกัน
นี่หลายพี่น้อง FC
จับคู่งวดที่แล้ว
เออ
เขาก็บอกอยู่ว่า ระวังเด้อระวังปิ้นเป็นระวัง6ปิ้นเป็น9 เขาให้เด่นไปแค่3ตัว
แมนแมน เออ
ชุดใหญ่เขานี่ให้เด่นไปแค่51 53แล้วก็
06
06ระวังกลับเป็น
จุดกะนั่นใช่ไหม
09 แล้วก็ถ้าผู้ใดมัก56ก็ระวังกลับเป็น59แต่บ่ได้ให้เด่น
เออ
เอาให้เด่นแค่นี้ตามที่เขาวงตัวแดงๆไว้ที่เขาวงให้
เออ มาเต็มเต็มพี่น้อง
ก็ แมนก็มาอยู่ที่ 09
เพิ่นจะย้ำอยู่ตลอดเนาะว่าระวังเก่ากับเก่ามันตัวเดียวกันจับหัวไปทำแน่ก็บอกอยู่ประจำอยู่พี่น้อง
แมน อันนี้ก็เป็นสูตรงบหน่อยแบบว่าบ่ต้องกลับเลย
เออ
แบบบ่ต้องกลับ แต่ว่าหลายๆคนเพิ่นก็กันไว้ แต่ว่าถ้าถามเฮานี่ถามเฮาว่าเฮาซื้อกลับบ่
อืม เออ
คันออกกลับก็คือ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยคือกัน
เรียบร้อยแล้วเจ๊
เพราะว่าเฮาก็แยกบนแยกล่างเนาะแบบว่าลดต้นทุน
สูตรไม่ต้องกลับ อ๋อ
เพราะว่าทุนหน่อยเฮาก็เลยเฮาก็ต้องซื้อจังซี่นะความทุนหน่อยเฮาไง
อ่า
ความทุนหน่อยเฮามากหลายตัวเป็นสั้น
เออ ไปตามสูตรครับพี่น้องสูตรเดือนนั่นใดเพิ่นจะเฮ็ดมาแนวนั้นแหละพี่น้อง FC ทุกท่านเลขงามแน่เลขบ่งามแน่ตรงจิตตรงใจแน่บ่ตรงจิตตรงใจแน่
แม่นค่ะ
เพิ่นจะเฮ็ดไปไว้เป็นแนวทางจังซี่นะ
แม่นจ้ะ
มีเขามีรถเป็นธรรมดาแหละส่วนงวดนี้มาลุ้นกันครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
สำหรับงวดนี้หลักสิบล่าง มื้อนี้ผ่านไก่มาก็เลยแวะมาหาอาจารย์แหล่ก่อนก็เลยบอกว่า เป็น10ล่างสูตรเต็ม แต่ยังบ่ได้ตัด
เออ
เขายังบ่ได้ให้ตัวเล่นเด่น
เออเออ
เอาสูตรเต็มที่มี4ตัวไปก่อน
อ่า
เดี๋ยวมื้ออื่น
เออ
มื้ออื่นมื้อฮือ
มื้อใดเพิ่นว่างๆครับพี่น้องช่วงนี้เพิ่น
แม่นค่ะ มันต้องเบิ่งหาเลขเด่นล่างซะก่อน
แม่น
มันต้องเอาเด่นล่างมาตัด
อืม
แต่ว่าตอนนี้เด่นล่างพันละได้เฮ็ดสูตรค่ะก็จะแล้วเวียกแล้วงาน
มาให้พี่น้อง FC หายขึ้นฮอดซะก่อนพี่น้อง
ไก่มา
FC เขาจะขึ้นฮอดหลายเอ้า
แม่นค่ะ อันนี้เป็น 10ล่างสูตรเต็มค่ะ
พี่น้อง อ่า
งวดนี้มาที่14 14อย่าง 1467
6 มี1มี4มี6มี7ครับพี่น้องล่างสุดเต็ม
1467
พี่น้องแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องด้วยเพราะว่ามันเพิ่นบ่ทันได้ตัด
แม่น เฉพาะ10ล่างอย่างเดียว
เออ
บ่เกี่ยวกับ10บน
ไม่เกี่ยวกับ10บน
แม่นผู้ใดมีหลักสิบ
ล่างอย่างเดียว
ผู้ใดมีสูตรหลักสิบก็ลองเอามาเปรียบลองเอามาเปรียบเทียบลองมาตัดเบิ่งว่าสิได้เป็นตัวใดเป็นตัวเด่น
อืม
ผู้ใดมีดับล่างก็ลองมาตัดบางคนอาจสิบอกว่า7ดับล่างเด้
เออ
ก็ตัด7ออกก็สิเหลือหลักสิบแค่3ตัวถูกบ่มันก็สิได้แบบว่า
เออ
เหลือหน่อยลงตัวเลือกก็สิได้หน่อยลง
เออ เออ
แต่ว่าคันเฮานี่เฮาก็ว่าเฮาก็ให้เด่นอยู่ที่เลข4นั่นแหละ
เด่นอยู่ที่4
ถ้าบ่ผิดคาดหลักสิบล่างถ้าบ่ผิดคาดงวดนี้น่ะ
อ่ะ
น่าสิอยู่1
เออ
1
เออ
1อย่างดี
14
หนึ่งกับอีหยังแต่ที่เด่นๆน่ะหนึ่งแต่ว่าเหลืออีกตัวหนึ่งเขายังบ่รู้
เออ
แต่ให้เด่นๆยั่ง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 ไว้ก่อนเลยคือเลขหนึ่ง
เออ ให้พี่น้องไปหาฉลากไว้กินแบ่ง
เด่นหลักสิบล่างเด่นเด่น
เพราะว่าเพิ่นเปรยๆไปได้เพิ่นมักเลขสี่พี่น้องเพิ่นเอาหนึ่งมาใส่พี่น้องไปหาฉลากกินแบ่งล่อไว้
แมน หนึ่งก็ร้องไปจับเฮ็ดร้องคันร้องให้จับคันว่าถามเฮาให้เฮาจับจับสิจับจังได
เออ
จะเบิ่งคู่แบบใดเฮาก็จะเอาเลขเด่นบนล่างเฮาล่ะมาลองจับเบิ่ง
เออ อืม
ก็สิเป็นเฮาชอบอยู่ไปที่หนึ่งแม่นบ่เฮาชอบหลักสิบไปที่หนึ่งก็สิเป็น14 13 13 14
เออ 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 เออ
ก็สิประมาณนี้ อันนี้ยังไว้คือยังไว้นี่คือเลขหนึ่งแต่อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวรองนี่ยังบ่ได้เบิ่ง
เออ
ก็คือต้องเอาสูตรเด่นล่างมาตัดก่อนเขาเพิ่งเอาสูตรเป็นเด่นเด่นบนเด่นเด่นล่างน่ะมาตัด
อืม อืม เออ
มันเหลือแค่สูตรล่างค่ะเหลือสูตรล่างมาตัดก็สิได้รู้ว่าเป็นตัวใดเป็นตัวเด่น
เออ
ก็ตอนไปตัดตัวเด่นหนึ่งอาจสิบ่เด่นก็ได้หลักสิบ
เออ
อันนี้ก็บ่รู้เพราะว่ามันต้องไปเบิ่งก่อนว่ามันเด่นมันเข้าจากสูตร
ต้องรอตัด
มีจากสูตรเข้ามาแม่นค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมาให้พี่น้องเศร้าคิดหายคิดฮอดแต่ก่อนผู้ใดก็ถามหาแต่เพิ่นพี่น้อง
แม่น เพื่อท่านใดอยากจะเบิ่งชุดลอตเตอรี่
เออ
เพื่อท่านใดอยากจะจับชุดลอตเตอรี่เพื่อ อยากได้อยากจับ ก็อาจสิตัดสินใจบ่ได้ว่าสิเบิ่งตัวใดดีก็เลยเอาหลักสิบมาให้เบิ่งซะก่อน
เออ เอาตัวเลขครับพี่น้องจับกันอีกทีนึงครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
เป็นหลักสิบล่างสูตรเต็มยังบ่คัด
มี เออ
เหลือคัดก่อน
มีหนึ่ง มีหนึ่งมีสี่มีหกครับพี่น้อง FC ทุกท่านมีเจ็ด 1 4 6 7ส่วนถ้าผู้ใดมามีตัวดับแบบไปดับลองเบิ่งพี่น้องตัดดับลองเบิ่งจะเหลือหน่อยลงที่หลายคนเราล่ะ
บางคนอาจสิบอกว่าสี่ดับล่าง
อืม
กับตัดสี่ออกก็สิเหลือแค่1
อืม
6 7
อืม
ก็สิประมาณนี้
เหลือบ่หลายตัวเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปตัดดับเอาพี่น้อง FC ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านมาให้ พี่น้องเข้าคือถอดคิดถึงสักวันพี่น้องสำหรับจับคู่ รออีกนิดครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
รออีกนิดรออีกนิด
เพราะว่าเพิ่นช่วงนี้ก็การงานเพิ่นบ่ทันลงตัว
ช่วงนี้ เทิงงานราษฎร์เทิงงานหลวงเทิงงานเจ้าของ
<laughs>
<laughs> หลาย
แล่นหน้าแล่นหลังเลย
หลายแนว
คนผู้เดียวพี่น้อง FC ทุกท่านนะฝากไว้เป็นแนวทางผมวิลาสินมีศิริราชไปก่อนครับพี่น้องอย่าลืมคุณน้ำแน่พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง แต่ผู้ใดก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเท่านั้นแหละครับบ่มีอย่างหลาย โชคดีไม่ใช่ผมวิลาสินมี ศิริราชไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีงามครับ เป็นรูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่ครับพี่น้องครับโชคดีไม่ใช่ อย่าลืมเด้อพี่น้องโชคดีไม่ใช่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกันใหม่คลิปหน้าครับ